กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเองนะครับ Roblox Gaming อันนี้เราก็อยู่กับ map สงคราม
ลืมวะน่ะ เร็ว
อยู่ใน map สงครามนั่นกันนะครับ
อ๋อมีแค่ฐานเดียวอ่ะ
นอนี่ เข้าไปแล้ว สร้างเรือใหญ่ไหมค้าง
เอาเรือเอาเรือเอาเรือนี่ไงเรือ
เรือไหนเรือไหน เรือไหน
เฮ้ยว้าอยู่ไหน อ้าว
ไหน
เนี่ยวะ
ขโมยเรือ เกือบตกเรือ เรือนี้เรือนี้
มันไม่มีคนขับ
โอ้ทวามาเร็ว
ไปฟ้า
ธันวา เรือจะไปแล้ว แล้วไม่ทันแล้วทวาขี่เครื่องบินมันตามเองมานะ ไม่ทันแล้วทวา ฉันอยู่บนเรือเรียบร้อย แล้วก็เจอกับเรือดำน้ำของประยุทธ์ตู่ ไหนมัน
ว่ากระโดดมาแล้ว
ไหน Roblox Gaming ยังไม่เห็นเลย กระโดดไม่ขึ้น
แกมาดิเลย
ทวาอยู่คนละเรือ
ไปอยู่
เฮ้ยค้างค้างค้าง
แกมาหาหน่อย สารัตมา เอาเรือมาตาย ว่าขับเครื่องบินหาพี่เลนแล้วกันนะ
โอเคไม่ได้ยิงปืน อ้าว อ้าว ตายได้ไง
โอ้ย สารัตมา
ยูกิตก
ไอ้
แกมาตาย
ตายเหมือนกัน ตอนนี้ขับเครื่องบินคนละลำ ต้องใช้เครื่องบินเดี่ยว
เขาจะใช้เครื่องบินเดียว
ต้องใช้เครื่องบินเดี่ยว ต้องใช้เครื่องบินเดี่ยว บินคนละลำ
เครื่องบินเดียว เดี๋ยวนี้
ฝรั่งว่ะ ไม่ได้วะ
go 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 go
เทสเร็ว ว่าไป เครื่องบินเดี่ยวเฮ้ยสหรัฐมา
ก็หันหน้าไม่ได้อ่ะ มันซูมได้ ซูมเข้าซูมออก ขโมยเครื่องบินเขาเลย เย้
อ๋อนำคนอื่น
แกมันมีปัญหาตอนอะไรรู้ไหมตอนถ่ายคลิปอะ มีปัญหาตอนถ่ายคลิปนี่แหละ ตอนเข้าเกมอะมันจะค้างอะ ค้างตอนถ่ายคลิปนี่แหละ ขี่เครื่องบิน
อ้าวเรือ นี่สหรัฐมา กำลังยิงมันอยู่
เครื่องบินเดียว ไปแล้วไม่รอแล้ว
เห็นแกไหม
ไม่เห็น
เอ๊ะว่าก่อนหลังเอ๊ะอะสะบัดไม่หลุด
ถ้าว่าก่อนหลัง ไปถ่ายสี่ ไปจะชนกับเรือนั้น ใช่ ใช่ <laughs> จะมาตายอ่ะ <laughs> ตกน้ำตายอ่ะ แก้วสะบัดไม่หลุด
คราวนี้ใช้เรือดำน้ำคราวนี้ใช้เรือ
ไม่เอามันจะขี่เครื่องบินรำคาญแล้ว
ว่าจะใช้เรือดำน้ำนะ เอ๊ะอย่าทำน้ำนะ โอเคอย่าทำสาร เฮ้ยมันเจอเรือดำน้ำ ไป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  เฮ้ยจะมีเด็ดที่อะไร ตามลง พี่แกมันเดินมาดอก แบบนี้ก็ได้นี่ แต่ก็เป็นถึงแล้ว เฮ้ยลงลง เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย
โอ้ ขึ้นเครื่องบินบนน้ำก็ไม่ได
แกมาอยู่บนน้ำได้
้
แกมาอยู่บนน้ำได้
ว้าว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 
สารัฐมาวะ
ตึงตึงตึง
ที่เขียนชื่อกระโดดลงไปเขียนชื่อนะเดี๋ยว
มันกำลังโจมตีญี่ปุ่น นี่นะมันเครื่องบินเรานี่แหละ ขี่จุ๊บไปแล้ว
แกไปเกมเร็ว ยิงเลยยิงประตู
ไปแล้ว
มันจะออกจาก
เจอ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  แกไปแล้ว
เอ๊ะจากการเรือ
ไป ไปฐานอะไร
ไป
เจอเครื่องบินสหรัฐเมืองนั้นเล่นโจมตีเพชร
คนก็เห็นว่าหรอก
อย่าลืมนะว่าไปใช้เครื่องบินเดี่ยว เครื่องบินเดี่ยวจะทิ้งระเบิดแค่ลูกเดียว
พวกเราแพ้
ไม่
คราวนี้พวกเราต้องเอาเครื่องบินมาคน
เออ
ละลำ
ถูกล้างโลกเรียบร้อย อยู่ดีๆเครื่องบินพังอยู่เลยเพราะว่าอะไร
เรือ
เพราะเหือตายอีกรอบตายซ้ำมา
ทุกคนต้องเอาเครื่องบินมาคนละลำ
เฮ้ย คัชชาวัสเพเหรอ
ฮะ ทุกคนต้องเอาเครื่องบินใหญ่ๆแล้วก็เอาเครื่องบินไปคนละ
เมื่อกี้คัชชาวัสเพเหรอ
เฮ็ดเร็วเอาเครื่อง
เมื่อกี้ใครนะแกเมื่อกี้ไม่เปิดเจอคัชชาวัสเพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร คัชชาวัสเพคัชชาวัสเพไม่ได้แต่งตัวแบบนี้
คัชชาหรือเปล่าวะ คัชชาหรือเปล่า
คัชชา
คัชชาหรือเปล่า
วัสเพเคยถ่ายคลิปนี้มาแล้วคัชชาไม่ถ่าย
เฮ้ยคัชชาหรือเปล่าวะ ไหน
เฮ้ยเร็วรีบเอาเครื่องบินไปคนละสองละไปคนละ
คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่าเป็นคัชชาวัสเพหรือเปล่าเมื่อกี้ตกเมื่อกี้เห็น
หนึ่งลำ เมื่อกี้ผมไม่เห็นจริง
แก
ๆเย้
ไปไม่ทันแกไปไม่ทันบนเรือใหญ่อะ
เมื่อกี้ผมเห็นเอาเครื่องบินอันสุดท้าย แล้วก็บินไปเลยเพราะว่าจะมีระเบิดหลายละอัน ลาวาด้วยดิ
ไม่ทันแล้ว
ลาวาด้วยเราแก่มันน้ำที่ ไปก่อนแล้วไม่สามารถหยุดได้ แล้วฐานปีหายไปไหนเนี่ย เอาเรื่อง
แกมาแล้ว
มาอยู่เจอสามีแล้ว
คัชชาวัสเพล่ะ
สามีต้องคือรักกันมันเที่ยวแต่อาโนเทวานาจังนานาจัง โอ
แกทูโรนคุณบอกสีไม่ใช่หาคัชชาวัสเพก่อน
้ ชิโน บิชิโน
แต่ว่าเจอคัชชาวัสเพไหม
เย่เย่เย่
ยังอยู่นี่นะ
โอ้โห
นี่บอกด้วยครับเนี่ยว่าเป็นใครนะไม่รู้นะว่าเป็นใครคอมเมนต์ใต้ลิงก์ด้วยว่าเป็นคัชชาหรือเปล่า
เฮ็ดแล้วจะไปยึดฐานบีแล้วรีบไปฐานบีด่วนทุกคนไปฐานบี
ตึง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 อ้าวมันขี่เครื่องบินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
รีบไปฐานบีฐานบีฐานซีมีคนยึดอยู่มีคนกำลังจะยึดอยู่ฐานบี วิ่งไปเลยเราไม่ต้องเติมน้ำมัน
ใครก็ได้ชุดไปติดกับเครื่องบินคนนี้ไป
อ่ะเพชรติดกับเครื่องบินคนไหนไปฐาน
<laughs>
บีหรือฐานซีเฮ้ยกระโดดลง แล้วก็ไปซัมมอนเครื่องบินสองลำ
มาไป โดเครื่องบินเขา
เราจะไปอยู่ แล้ว
เอาเครื่องบินมา
ว่าเห็นแกแล้ว
ไปตกน้ำตายแกจบติด จบชีวิตจะดี
ว้ากระเป๋าใน ตายโอ้ยเห็นเครื่องบินสหรัฐค่ะ
ผมจะปลอมตัวเป็นสหรัฐนะครับ
เครื่องบินสีดำ
เงียบๆครับจะบอก
จัดการด้วยนะแก้ว ตายแล้ว
แต่ดมแต่เด็ด
ว้า
ประยุทธ์จันทร์โอชา
พายุตัดอกตูด เราจะปล่อยนิวเคลียร์แล้วนะ
เดดมแต่เต
อ้าวเรือว่าเรือ
ตอนนี้ก็อยู่ฐานอะไร
ฐานซีกำลังบินไปฐานบี
ก็จะไปฐานอะไร ไปฐานบีนะ
ว่าบินไปฐานบีแล้ววัวก็ตาย
ใช่
เพราะว่าเครื่องบินของสหรัฐเยอะมาก สหรัฐรวยสหรัฐสหรัฐสหรัฐอะไร
สหรัฐ
แกกำลังบินไปใช่ไหม
สหรัฐกำลังยิง ส่วนฝั่งเรา
ผมแอบโคตรเนียน
ฝั่งอะไร
นะเจ๊แอบโคตรเนียน
แก้วอย่าพลาดสาย
บอกเลยว่า เด็ด
นี่ ห่วงแล้วรู้สึกก็ตายสักที
ไหน แกไปถึงยังฐานบีอ่ะ
ยังไม่ถึงเลยโดนสหรัฐยิงเอาสตกเรือเลย
โดนเครื่องบินเหรอ
ใช่ก็ต้องมาขับ มายิง ปืน ตูตูตู
แกไปขี่เรือแทนเหรอ
ตูตูตู เอาปลามัน
แล้วญี่ปุ่นมันบินอีท่าไหนเนี่ยมันบินเลี้ยวมั่วมาก เจอเรือสหรัฐอ้าว ญี่ปุ่น
คนขับออกจากเรือ เสร็จแล้วแน่
เตตอมเต ติด ก็จะถึงยัง
ยังไม่ถึง
ก็จะยิงไปถึง
เพราะว่าขับไปเรือ
ก็จะยิงไปถึงฐานอะไร
ฐานบี มีแก้วอยู่เรือไหนว่าอยู่เรือใหญ่ว่ากำลังขับเรือใหญ่อยู่เนี่ย
คำหลอกลวง
เยอะมากเลยมาแล้วต้น
ใช่แล้ว แล้วก็อยู่บนเรือนะ
เรือการพวกว่านั่น
ไม่มีใครไปถึงฐานบีเลยญี่ปุ่นนะ
ว่าจะไปฐานบีอยู่เนี่ย
เรือแกจมเหรอ
ยังไม่จมแต่มีคนมายึดเรือเราได้แล้ว
จะถึงยังฐานบีอะ
ยัง
อีกนานไหม
นะ
จะถึงแล้ว
เพราะว่า
จะถึงแล้ว
มันก็มาถึงแล้ว
ไหน
หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือน่าจะเป็นฐานซีอ่ะ
ไหน
โอเคฐานซี พี่แก้ไม่ขึ้นเรือวะเราจะไปฐานซี
จะอยู่นะ
ไหน
เนี่ย ว่าอยู่เรือใหญ่
เตดมเต ติด
แกจะไป
คัชชา ไม่ใช่หรือเปล่า
มีเรือลำนึงมา
หมู
มีคนจะไปหา เพชรจะมีคนจะมาหาเราด้วยสหรัฐ
แกไปโจมทำไมไม่ไปโจมตีฐานบีอะ เมื่อไรจะถึง
สหรัฐจะดูดิมันมีเรือใหญ่เลย
เมื่อไรจะถึงอ่ะ
ก็ว่ากำลังขับอยู่ดิ
ไหน
มันมีเข้าไปห้องคนขับแล้วว่ะเข้าไปห้องคนขับแล้ว
เขาอยู่ข้างหลังว่า
ชักปืนมาเลย
เจ็ด
ก็มีช่วย
มันเข้าไม่ได้
หัวติด
ตัวตาย
เพราะว่าเป็นบุคคลหักหลังแก้ว
แกต้องมีใครบางคนที่เป็นคนบังคับ
ต้องมีใครบางคน
แล้ว
ต้องมีใครบางคนที่หักหลังแก้ว
เรือนี้พังไปแล้ว
และแก้วก็หลังหักทันที เพชรก็คือคนที่หักหลังแก้วยังไงล่ะ และแก้วก็หลังหักทันที
ลาก่อนโลกใบนี้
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 ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ
ลาก่อนโลกใบนี้
หลอกลวงแก้ว
นี่คือสหรัฐ เป็นฝั่งสหรัฐมา
แกไปหาซีละกัน
จะเป็นฝั่งสหรัฐจัดการ
จัดการไม่ได้หรอกเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
วาลีโล เดี๋ยวมันขับขึ้นมาก็เลยว่า
ไอ้แก้ว ไอ้แก้ว
มีตังดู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  ลาก่อน
พี่จัก
การใส่ปูนด้วยโอเค
เห็นว่าคนหักหลังแก้ว
พี่จักเดี๋ยวดู
ดูดูดู
พี่จัก
ลาก่อน โลกใบนี้จะออกไปในไม่กี่วินาที
ใช่ก็จะออก
ลาก่อน
ลาก่อน
ลาก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ไม่งั้นเดี๋ยวตบหัว